ไม่ไม่ไม่เอากินน้ำก่อนเอา
แล้วตอนตอนที่สราวุธคลอดมาใหม่ๆนั้น คุณตาคุณยายทำงานอะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะแฟนก็ไปทำงานตอนนั้นแฟนไปรับจ้างทำรถเนี่ยแหละ
อืม
รับจ้างเขา
แล้วคุณยายตอนนั้น
ทำอู่เนี่ย ยายก็เลี้ยง
โอ้พูดง่ายๆว่าคือต้องดูแลลูกคนหนึ่ง
โอ้โห คนนึงเลยอ่ะถ้าเขาอยู่เราก็ต้องไปถ้าเขาอยู่เราเขาก็ต้องไปผัดกันเงี้ยทิ้งไม่ได้ ทีแรกเขาเป็นสารชัก พอเกิดได้เดือนกว่าๆก็ชัก ชักก็ไปรักษาโรงพยาบาลมาเดือนครึ่ง เสนานะ เดือนครึ่งก็ไม่หายยายก็จับอุ้มเดินมั่งอะไรมั่งเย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 ่งเนี่ยพอนั่งก็ไม่หายมันก็ชักอีกเป็นอีก
เขาช่วยเหลือตัวเองได้บ้างไหม
ไม่ได้เลย ต้องป้อนทุกอย่างเนี่ยทิ้งไม่ได้
โอ้โหแล้ว
เลี้ยงมาสามสิบสี่ปีเต็มๆ ก็เขาแยกทางกันไปหมดเขาก็ไปมีแฟนกันหมดเขาก็ไม่ได้มาเลย นานๆจะให้ตั้งห้าร้อยพัน
รับน้องน้องน้อยหนามาเลี้ยงได้ไง
อ๋อเขามาติดต่อถามเวลาก็เลี้ยงเขา
อืมติดต่อว่า
<coughs> ก็จ้างเลี้ยงเด็กไหม
มาตอนนั้นอายุกี่ขวบครับ
เดือนเดียวเอง มาให้ไว้เขามาหาเลี้ยงก็เลยเลี้ยงไงพอนั่นก็ไม่เคยติดต่อเลย ก็ตัดเขาดีดถ้ามีหญ้าก็ตัดหญ้า
อืม
มันมีสองอย่างตัดข้าวดีดบางทีก็ แถวหลังบ้านเนี่ยเขาจ้างฟันหัวกนามั่งอะไรมั่งนั้นเนี่ย เดินไม่ไหว
อืม
เป็นโรคประจำตัวเหมือนกันเนี่ยความดันไขมัน เนี่ยเป็นอยู่เนี่ย ปวดขาเนี่ยถ้าไม่กินยาไปไม่ไหวเลย ขาเดี๋ยวนี้ปีนี้เนี่ยไปเป็นปีนี้เนี่ยเป็นมากหน่อย
หน้าที่ของลุงทำอะไรบ้างครับที่นี่
ก็เนี่ย โอ้ โหสีแล้วก็ขัด
อืม รายได้จากการที่เราไปทำงานเขาจ้างเรายังไงครับ
ก็เป็นคัน
อืม
แต่แต่ว่าทำมากทำน้อย
อ๋อไม่ได้เป็นรายวันเหรอครับ
ไม่ไม่เป็นรายวัน
โอ้แล้วอย่างนี้ได้เงินยังไงครับกี่วันได้ทีหนึ่งครับ
ก็แล้วแต่เขาจะให้ ก็โรคหอบ
อาการมันเป็นยังไงครับลุงหอบเนี่ย
ก็ หายใจไม่ค่อยออกเนี่ย ไปที่แรกเนี่ยบอกปอด ดำไปข้างนึงเลยอ่ะ ที่หมอให้ดูอ่ะ ก็ไปอยู่ทรวงอกมาเป็นเดือนนะ
แล้วเวลาทำงานล่ะครับ ไปทำงานนี่คุณ
ก็ ทำไปพักไป
มีไหมมีวันไหนที่ไม่มีงานทั้งสองคนต้องอยู่บ้านไหม
มีเหมือนกันเนี่ยเวลาเขาไม่มีงานเราก็ไม่มีงาน รถมันนานๆเข้าคันเหมือนกันบางวันก็ไม่ได้เลย <laughs> ถ้าตามีงานก็ได้แค่นั้นเนี่ยไปคนได้อยู่คนบางวันก็ไม่ได้เลยอ่ะ บางทีต้องไปเชื่อไหมคะเขากินเนี่ย
ถึงแม้เขาพิการสมองเขารับรู้ไหมครับว่าคุณยายต้องเหนื่อย
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรอย่างนั้นบางทีพูดกับมันอ่ะ บอกแม่ลำบากแล้วนะเลี้ยงมึงเนี่ย ลำบากมากี่ปีแล้วเนี่ยอย่าอ้อนอย่าอะไรบางทีมันร้องนะดูเหมือนกัน โมโหร้าย
เห็นสภาพลูกแบบนี้แล้ว รู้สึกยังไงกับตัวเองบ้างครับ ท้อบ้างไหมครับ
ก็ท้อแต่ก็ต้องทน ทำไงได้ก็เกิดมาแล้ว ก็ต้องยอมรับสภาพไป
จะไปว่าไม่รู้ยายจะไปก่อนหรือ
อืม
มันจะไปก่อนก็ไม่รู้ถ้ายายไปก่อนก็จะลำบาก
อืม
อยากให้มันไปก่อนจะได้ไม่ต้องห่วง งั้นใครจะดูแล
คุยกับ เคย แจ้งปัญหาให้กับลูกๆทราบไหมครับว่า ตอนนี้แม่กับพ่อก็เริ่มแก่แล้ว เอายังไงกับลูกกับหลาน
ก็พูด
เขาว่าไง
เขาก็บอกเขาไม่มี ได้ทำไงอะ พูดคุยบอกมันจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ยหากินไม่ไหวแล้วขาก็ปวด ไปไม่ไหว ตาก็เป็นโรคหอบเนี่ยไปรักษามา ตั้งนานหลายปีเพิ่งจะมาทำงานได้เนี่ย
อืม
ก่อนเขาก็อยู่เลี้ยงให้คนนั้นพิการประจำ
อืม
เราออกของทุ่งทุกวันยายอ่ะ
โอ้คือช่วงไหนที่คุณตาป่วยหนัก คุณยายก็ต้องรับ
โอ้โหเป็นโรคหอบอืมรับหนักเลย
เป็นเสาหลัก อืม แล้วเวลาคุณยายป่วยทำไง
โอ้โหยายป่วยนะต้องลุกหุงข้าวกินเองขนาดลุกไม่ไหวก็ต้องทำ ยายอ่ะ ทีน้ำตาไหลร้องไห้ ไปไปเนี่ยมันเข้ามุ้งกลางคืนนะ เราใส่เพื่อนมาเหนื่อยท้อน้ำตาไหลเลย แต่อยู่คนเดียวในมุ้ง ท้อมากพองกง ไม่ท้อจะทำไงก็ต้องสู้ ท้อไม่ได้
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา